ตาก็จ้องแลมอง
กราบเฉยนั่นแหละ
อาบน้ำในคลองมีเป็ดกาบกาบ
อืม
ไม่เป็นครับครับ
มึงเปลี่ยนเฉยเลยโคตรป่าน
ไปเลยเลยไปดูไปดูสิโอ้ย
พี่สิบไม่ได้ฟาร์มเหรอพี่
ของสุเกียว สุเกียว ยังไง สุเกียวเปิด
พี่อ่ะเกิดมาก็อยู่กลางคนเลย เวเนอร์นาโต้
เอา ดิดออกไปไหนกันหมดอ่ะ
พี่หนึ่งผมอยู่เอ้ยพี่พี่ติผมอยู่นาโต้
ไปยิงวาโลไปยิงโคโลเหรอ
ผมผมหนีมาฟาร์มแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ฮะ
ผมหนีมาฟาร์มแล้ว
โอ้อะไรวะ
คนไม่มีดิ
มันไม่มีคน
ไปยิงกูจากไหนเนี่ย
battle battle คนยังไม่มี
ไงพี่หนึ่ง
ไม่มีอะไรสิบห้าสิบหกคนแล้วน่ะ ใจเย็นเป็นอย่าง
โอ้ยเฮีย
สมัครเอฟ
ไอ้จ้า
กรุงไทยเป๋าตัง คนละเครื่อง
ฟัง คนละครึ่ง
เป็นอย่าง
พี่หนึ่งนาโต้โคตรเยอะเลยเอ้ยพี่พี่ติบ
เนี่ยอยู่หน้าตู้เนี่ย
เออ ตีหน่อยพี่
เลข
เอ้าไม่สามารถทำอะไรกันได้
ห้าเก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 ้า
เอาติ ตัวตึงทั้งนั้นเลยนะ
เก็บไปหนึ่งตัวแล้วเนี่ย
แรงคือ
เฮียแม่งปาระเบิดใส่ผมไอ้เฮีย
เนี่ยแล้วก็สไนมาสองกระบอก ติงตองจัด
เอา
สวัสดีครับทุกคน
เก็บไปหนึ่ง
เนี่ยแล้วก็สไนมาสองกระบอก ติงตองจัด
เอา
สวัสดีครับทุกคน
ใช่เหรอ
อยู่คนหนึ่ง
เอาพี่แคนไปยิงหนึ่งนั้นอ่ะ
เรียกแคนลงเดี๋ยวผมตามลงไปถ้างั้นอ่ะถ้าแคนลงอ่ะ
คิดได้ดีนะเอาแกมายิงผมอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยกลัวนะ
ยิงไม่สู้พี่เหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
บอลเดกลลูด
ตายหนึ่งโอ้ยเฮีย
สาย
ฮะ
มึงโดนชุดไหนวะนะ
ทำไมอ่ะ
ใครวะ
ตลกแหละ
อ๋อแคนไอ้นี่แคนใน อาร์ ยู เอ็น อะอะไรรันเหรอ
เหี้ย อันลัน
แคนรัน รัน
แม่งเต็มอ่ะเต็มหอคอยอ่ะพี่ หอคอยสองตัวข้างล่างสองตัว
ออยเลยเหรอ
อันนี้แคนเขาลงไหมพี่หนึ่งกลางคืนเขาลงไหมแคนโคโล
พูดถึงแคนรันแล้วแม่งนึกถึงสมัยแต่ก่อนเลยเฮียพี่ทำแคนรันแคนพุทธแต่ก่อนอะ
กี่ตัวหลายตัวเลยอะ
ตรงตรงผมตัวหนึ่งแล้วก็หอคอยสองตัว แม่งปืนกลทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้หอคอย อยากชาร์จอะอยากชาร์จแบบเอาลูกซองชาร์จ
แต่กล้าชาร์จอะไรเงี้ยนะ
เฮ้ยลูกซองคนละพวกปะพวกเดียวกันนะ
เอาปืนกลชาร์จ คนละพวกเดียวกันไอ้คนเลียวนี่เป็นคนดีนี่หว่า
เออ
ไม่สามารถทำรายการได้เป็นไรวะ